มีลุ้นครับ
โอ้
เอ้า
ยจังมึงเอ้ยมีฟอง มีฟองแสดงว่ามีตัว เขาว่าเขาจะว่า
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ลงท่ง Channel มื้อนี้เฮาสิมา ตะลุยผจญภัยในหนองน้ำนะครับ โดยการ มายามอีจู้
ของตีบ่แบบตีเป็นบ่ หรือมีปลาคอที่ดีวะ
นี่ครับ หนองที่เฮาจะมายามอีจู้นะครับ นี่ครับ มันมีปลาในเนี่ยก็
เนี่ยจากเรื่องเพิ่นปล่อยหลายแนวที หัวมันปื๊ดเลยดิ
นี่ครับพี่น้องครับ เฮาสิมายามอีจู้กันนะครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้ บักอากบ่
เรื่องหอยไหมหอยหลายที อันน้องมาเจอสาวคนนี้ ดังนะมึง อย่างที่เสาเนี่ยเด็กหอยอยู่ดิ ปล่อย ว่าใส่ขาสั่นมา
ไปครับพี่น้องครับ
เนี่ยผมใส่ไปนี้มึงหมู่บ้านนี่มันแบบ
ลุยกันครับ
มันตายมันใหญ่ต้องมาปี
นี่ครับพื้นที่ครับ เหมาะขนาดเลยครับ เหมาะธรรมดา เอาละครับ หลังแรกครับ
หลังเดียวเลยนะ
มีลุ้นครับ
โอ้
เอา
ยจังมึงเอ้ยมีฟอง มีฟองแสดงว่ามีตัว เขาว่าเขาจะว่า
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
อีจ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ี
หนึ่งตัวครับ ปลาไหลครับ
อีหลีว่ะผู้เฒ่ามันบอกถึงอีหลีว่ะมีฟองแสดงมีตัว
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
จริงแม่นความเพิ่นว่า
ปลาไหลครับปลาไหล ปลาไหลหนึ่งตัว
ขยับปีบ่ ที่จะขยับไปอีกว่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวมา
นี่ครับอีจูครับ
ขยับ
เรียบร้อยครับปลาไหล จวดจัด โอ้ผัดเผ็ดด้วยนี่
ฮะ อะไรนะ
ทำนี้ก็ได้ผัดเผ็ดแล้วครับพี่น้องครับ
แม่นบ่
แล้วแรงห้อง
อึ๊บมา
หนึ่งตัว
พอดีอยู่บ้านอีกสามอยู่บ้านอีกสามใหญ่กว่านี้อีกบ้าน สองนิ้วอยู่วะ
ไปครับ
ผัดเผ็ดพอดีพอดี
วันนี้เราก็สิทำการใส่หมวกไม้นะครับ
โอ้ยผมได้เกือบบูดมากเชียว กาวที่ลงกาวเว้ย
นี่ใส่หมวกนี้ก็ได้
เดี๋ยว
ใกล้ๆต้นไม้
มันสั้นไหม เอานี่ดีกว่า
ได้
เอาตัวนี้กับ ขอไฟกูอย่ามาใส่ยุ่งหาหลังอยู่บ้าน เป็น
เราต้องใส่จูไหมครับ เพราะเขาได้มาแล้วตัวหนึ่ง อันนี้เราต้องใส่ไหม
เอาจกให้กูได้บ่
นี่ใส่
ยังอยู่จุกขาคน โอ้ หากไม้ โอ้ย เป็นหากไม้ตัวนี้ มันเคยย้ายบ่อะ ย้ายไปเรื่อยแหละ
อืม
ถ้ามันติงมันก็บ่อยากเข้านะ ติงมันสิตื่นนะ
ครับพี่น้องครับ วิถีอีสานครับ นี่ครับ เป็นอันที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ครับ อีจู้เรา ล่อปลาไหลใหญ่ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปลงท่งอีสานบ้านเฮา วิถีอีสานนะครับ การมาใส่อีจู้ แล้วก็มายามอีจู้มื้อนี้ก็ เฮาก็ยามแล้วได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ไปอีกนะครับ ได้ก็ปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ได้แนวแล้วแลงแล้ว อันนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ลงท่ง Channel นะครับ เดี๋ยวเราสิไปม่วนกันไสต่ออีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องนะครับ เพื่อสิได้ติดตามวิถีอีสานต่อไปนะ สำหรับมื้อนี้ก็ผัดเผ็ดปลาไหลครับ